นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางไปยังเวทีปราศัยสนามที่ว่าการอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเวทีปราศัยแรกเพื่อช่วยนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะผู้สมัครนายกอบจ.ศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยหาเสียงพร้อมกันนี้นายทักษิณได้กล่าวตอนหนึ่งว่าได้คุยกับนายกแพทองธารชินวัตรบอกว่าเรื่องที่พี่น้องทุกเรื่องแรกคือเรื่องยาเสพติดจะเอามันให้หมดให้ได้แต่พี่น้องต้องร่วมมือกันวันนี้ถ้าเราไม่จัดการเรื่องยาเสพติดให้เด็ดขาดลูกหลานเราลำบากประชาชนจะอยู่กันอย่างลำบากโดยนายทักษิณระบุว่าเที่ยวนี้ศรีสะเกษขอเพื่อไทยทั้งหมดเลยได้ไหมแล้วถ้าแก้ปัญหาศรีสะเกษไม่ได้ชี้หน้าด่าผมเลยแต่ขอหมดเลยนะอย่าขี้เหนียวอย่าแบ่งให้คนนั้นนิดคนนี้หน่อยเลือกนายกอบจ.ให้ผมและทีมสจ.ให้แล้วผมจะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้อง